คุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทั้งจากทางโรงเรียนบ้านลำเพิงและก็ญาติพี่น้องของหนูทุกคนนะคะ
ก็คือประชาพัฒนา
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ทุกคนให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ
happy นะลูก มโน sorry ไม่เอาเรื่องถ่ายภาพไทยแลนด์ไม่เอา
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่จากบ้านลำเพิงนะคะ ที่ดูแลหนูตลอดในช่วงของการ ทำงานนะคะ ขอบคุณแม่แต่งแม่รักนะคะ ที่ดูแลหนูค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ คุณครู
แสดงว่า
ขอบคุณคุณครูจักรีมาสู่นะคะ ที่ดูแลในทุกๆด้านนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ไปสอนที่บ้านลำพึงนะคะ ถือว่ามีประสบการณ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ
ไทยแลนด์
และที่สำคัญขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ที่ให้กำเนิดหนูมาค่ะ ส่งเสียให้หนูได้เรียนนะคะ จบปริญญาตรี
ขอเสียงให้ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ ที่ดูแลหนูมาตลอดขอบคุณคุณป้านุชลินทองจันทร์ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณ ค่ะ
Thank you very much. ขอเสียงนะครับผมมุตรับให้ไทยจะทำได้หน่อยเนี่ยได้
เป็นความปลื้มใจนะครับของคุณหนิงนะครับครับขอทุกท่านนะครับ วันนี้ ภาคภูมิใจครับในความสำเร็จของคุณหนิงครับขอเสียงขอบคุณมากๆครับ ครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ เราส่งไปกันต่อนะครับ
ขอเสียงนะครับ
เชิญครับนักร้องในคิวต่อไปวันนี้